สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งท็อปสมาร์ทที่ปรึกษาการขายบริษัทต้องเจริญยนต์วันนี้รถเข้าใหม่เลือดหน่อยปุกๆเลยครับคันนี้ สดๆร้อนๆ กับ Mitsubishi Attrage โฉมปี สองพันสิบแปด คันนี้เลยราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท มาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรบ้าง ผมไม่พูดเยอะนะครับคันนี้มันใหม่จริงๆบอกเลยไม่มีอีกแล้วราคานี้ครับตาไฟใสทุกอย่างใหม่หมดเลยครับผมสียังอือหือ ไม่อยากพูด ดูด้านข้างกันเลยครับ ล้อตัวนี้ล้อเป็นล้อกระทะนะครับมีอันนี้ฝาครอบมาให้เรียบร้อยแล้วครับคันนี้ ดูด้านข้างเลยครับ ดูสีครับให้ดูสีที่ตรงสีโอ้โหใหม่เอี่ยมอ่องเป็นยองใยแล้วครับคันนี้ ไม่มีรอยบุบรอยชนที่ไหนเลยเอี่ยมเอี่ยมอ่องอ่องไม่พูดเยอะครับคันนี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โปรโมชั่นเดือนนี้จองเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะมาดูต่อเลยครับ เดี๋ยวเปิด ดูท้ายให้นะครับ ฮึบ โอ้โหที่เก็บขวางครับ ว่างครับ รุ่นนี้ตาไฟเขาอยู่ด้านหลังไฟเลี้ยวตรงนี้สวยครับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกัน เป็นไงบ้าง ครับผมรถ คันนี้ได้เบาะผ้าครับผม จอ มีจอมาให้เรียบร้อยแล้วของ Mitsubishi ครับพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันครับผมตัวนี้รุ่นนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับเกียร์ธรรมดา ดูเลขไมล์ครับ สองหมื่น เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นไม่พูดเยอะครับคันนี้ สองหมื่น สองแสนพูดผิดครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ เท่านั้นรีบจองกันเลยครับเดือนนี้โปรโมชั่นจอง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นออกรถง่ายต้องที่นี่เลยต้องเจริญยนต์พบกับผม ท็อปสมาร์ท ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า พบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ